อ่ะ โอเคนะคะ เสร็จทีนี้ เมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับลักษณะถ่ายทอดทางพันธุกรรม ที่เป็นแบบต่อเนื่องแล้วก็ไม่ต่อเนื่องอ่ะลองสรุปซิว่าแบบต่อเนื่องมีอะไรบ้าง การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบต่อเนื่องมีอะไรบ้างคะหนึ่งแบบต่อเนื่องแบบต่อเนื่อง มีอะไรแบบต่อเนื่อง เมื่อกี้ที่ครูบอก สีผมใช่ไหมคะ อะไรอีก แบบต่อเนื่อง มีอะไรอีก โอเค ดังนั้นไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูนะคะ เสร็จทีนี้คุณครูจะให้วาดตารางใช่ไหมคะ วาดตารางและมาดูว่าสมาชิกของเราในกลุ่มเนี่ยมีลักษณะทางพันธุกรรม ใครเหมือนเรามากที่สุดนะคะ เราเป็นพี่น้องกันไหมตอนนี้ ไม่ เราไม่ใช่พี่น้องกัน แต่เรามาดูซิว่าเราเหมือนกันไหมนะคะ โดยให้ทำเป็นตารางนะคะทำเป็นตารางในกระดาษ A4 แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมานำเสนอว่าในกลุ่มของตัวเองมีลักยิ้มกี่คน ไม่มีลักยิ้มกี่คน มีติ่งหูกี่คน ห่อลิ้นกี่คน ลักษณะเส้นผมจำนวนชั้นตาเนาะให้เขียนหลายๆลักษณะเลย อันนี้เพียงตัวอย่างที่ครูให้เท่านั้นนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมถ้าเข้าใจตบมือหนึ่งครั้งยังไม่เข้าใจตบมือสองครั้งโอเค ถ้าเข้าใจนะคะ อันดับแรกให้เขียนชื่อรู้จักสมาชิกในกลุ่มตัวเองหรือยัง รู้จักแล้ว ให้เขียนชื่อนะคะ และเขียนลักยิ้มติ่งหูการห่อลิ้น ลักษณะเส้นผมจำนวนตา หรืออาจจะเขียนมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ออกมานำเสนอให้เวลากี่นาทีดี ให้เวลากี่นาทีดี ครึ่งชั่วโมงเลยใช่ไหมโอเค ให้เวลาประมาณก่อนเบรกนะคะ ประมาณ 10 โมงต้องเสร็จนะคะ หลังจากเบรก เดี๋ยวเราจะมานำเสนอข้างหน้านะคะว่าสมาชิกของเรามีทั้งหมดกี่คนและมีลักษณะทางพันธุกรรมแบบไหนนะคะโอเคค่ะ กลุ่มละ1แผ่นนะคะ กลุ่มละ1แผ่น สรุปแค่คนเดียวเนาะ กลุ่มละ1แผ่นนะคะ เรามาดูของกลุ่มที่ อันนี้กลุ่มที่8นะคะ กลุ่มที่8เดี๋ยวคุณครูจะถามเมื่อกี้ฟังเพื่อนไหมนะคะ กลุ่มไหนตอบไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูจะทำโทษข้างหน้าเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวครูถามจำนวนของกลุ่มที่8นะคะ เมื่อกี้ฟังไหมตอนที่เพื่อนไม่ฟัง ใช่ไหมไม่ฟังเหรอคะ เสร็จทีนี้เรามาดูนะคะของกลุ่มที่8ลักยิ้มของเขาเนี่ยมีมากหรือว่าน้อย ลักยิ้มที่มีลักยิ้มน้อยหรือว่ามาก น้อยมีกี่คนเอ่ย คนเดียวเองใช่ไหมคะ แปลว่ากลุ่มที่8มีลักยิ้มคนเดียวน้อยหรือว่ามาก น้อยนั่นเองนะคะ เส้นผมล่ะคะ เส้นผมของกลุ่มที่8มีตรงกับหยักศก รู้จักไหมหยักศก แบบไหนคะหยักศก แบบลอนๆใช่ไหมคะ เราในห้องมีใครผมหยิกไหม มีไหม ส่วนใหญ่คนไทยนะคะ คนไทยจะผมหยักศกนะคะ ไม่ใช่ผมหยิกนั่นเอง หยิกเป็นยังไง อ๋อ ม้วนติดกับหนังศีรษะเลยใช่ไหม เคยเห็นไหมหนังอ่ะ นะคะ อันนี้เราเป็นแค่ผมหยักศกนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปกลุ่มตรงกลางต่อนะคะ กลุ่มที่ กลุ่มนู้น กลุ่มที่อะไรคะ อะไรนะคะ กลุ่มที่10กลุ่มที่10เชิญค่ะ กลุ่มที่10กลุ่มที่10ฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามว่าเพื่อนกลุ่มของเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
กลุ่มที่ 10 ลักยิ้มไม่มี 8 คน มี 0 คน ติ่งหูไม่มี 4 คน มี 4 คน การห่อลิ้นไม่ได้ 4 คน ได้ 4 คน ลักษณะเส้นผมตรง 8 คน หยักศก 0 คน จำนวนชั้นตา ชั้นเดียว 0 คน 2 ชั้น 8 คน
โอเค อันไหนที่มีมากที่สุดเอ่ย ลักยิ้มกับอะไรคะ ผมตรงแล้วก็ตาสอง ชั้นนั่นเองนะคะแปลว่ากลุ่มหนูเป็นยังไงตาสองชั้นทุกคนเลยใช่ไหมคะไม่มีลักยิ้มทุกคนเลยเนาะแล้วก็ ผมตรงทุกคนเลยเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ต่อไปกลุ่มที่ ข้างหลังต่อ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเชิญค่ะกลุ่มที่หนึ่งประเดี๋ยวข้างหน้าต่อ กลุ่มที่12ใช่ไหม ประเดี๋ยวกลุ่มที่12ต่อนะคะ อะไรนะคะ14โอเคเอาไมค์ได้เลยค่ะ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเบาๆเบาๆ ตามนั้นเลย ว่าจำนวนกี่คนกี่คน
มีลักยิ้ม7คน
ดังๆหน่อยเพื่อนไม่ได้ยิน
ไม่มีลักยิ้ม 7 คน
มีลักยิ้มกี่คนคะดังๆดังๆเหมือนเสียงที่คุณครูพูดนี่ ดังๆเสียงดัง
มีลักยิ้ม4คน ไม่มี7คน ไม่มีติ่งหู0คน ไม่มี ดักว่าดื้อ ห่อลิ้นไม่ได้4คน ห่อลิ้นได้7คน เส้นผมตรง11คน เส้นผมหยิก0คน ตาชั้นเดียว1คน ตาสองชั้น10คน
โอเคครบยัง ครบแล้วกระดาษ ตกลงกลุ่มนี้ มีผมหยิกกี่คนคะมีผมหยิกกี่คนกลุ่มนู้น มีไหมเขามีผมหยิกไหมกลุ่มที่หนึ่ง มีไหมผมหยิก ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกที่ไม่มีติ่งหูเขามีไหม มีติ่งหูกี่คน ให้กลุ่มอื่นตอบมีไม่มีติ่งหูกี่คนคะ ไม่มีติ่งหู 11 คน อ๋อ กลุ่มหนึ่งนี่ติ่งหูไม่มีใครมีเลยเหรอคะ <laughs> ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่มีติ่งหูเลย แปลว่าใส่ต่างหูเนี่ย <laughs> ลำบากใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อไป กลุ่มที่ 12 เชิญค่ะ กลุ่มที่ 12 ใครใคร ติ๊กตอกเร็ว กลุ่มที่ 12 อ่ะ ฟังด้วยนะคะ
หลักยิ้ม ไม่มีหกคน มีสามคน ติ่งหู ไม่มีศูนย์คน มีเก้าคน ห่อลิ้น ไม่มีสามคน ได้หกคน ลักษณะเส้นผมตรงหกคน หยักศกสามคน จำนวนชั้นตา ชั้นเดียว ศูนย์คน สองชั้น เก้าคนค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ เวลาที่เราเรียนเรื่องพันธุศาสตร์เนี่ย สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจคำศัพท์เนาะ คำศัพท์เยอะเลยนะคะ มีคำศัพท์เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ที่สมุดของหนูยังมีช่องว่างอีกไหมเอ่ย มีกระดาษว่างๆไหมคะ มีนะคะ เดี๋ยวเราทำโจทย์สักนิดหนึ่ง ข้อ 30 ลองดูข้อ 30 นะคะ หน้าเท่าไหร่นะคะ 88 ใช่ไหมคะ หน้า 88 นะคะ ลองดูหน้า 30 หน้า 30 นะคะ เราหน้า 88 ข้อ 30 นะคะ เราสามารถพบโครโมโซมของเซลล์ได้ในข้อใดนะคะ รู้จักเซลล์หรือยังเมื่อวาน เซลล์พืชมีหน้าตายังไง เหลี่ยมใช่ไหมคะ มีนิวเคลียสไหม มีใช่ไหมคะ มีคลอโรพลาสต์ไหม คลอโรพลาสต์ทำหน้าที่อะไร คลอโรพลาสต์ทำหน้าที่อะไร สังเคราะห์แสงใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกที่จุดเด่นของเซลล์พืชคืออะไร เซลล์อะไร ผนังเซลล์นั่นเองนะคะ ผนังเซลล์ เสร็จที่นี้โครโมโซมจะอยู่ตรงไหน คำตอบข้อนี้ข้อไหน ไซโตพลาซึม นิวเคลียส เยื่อหุ้มเซลล์ แวคิโอล อันไหนคะ อยู่ในนิวเคลียส นิวเคลียสทำหน้าที่อะไรเมื่อวาน ควบคุมการทำงานของเซลล์นั่นเองนะคะ อย่างเช่นรูปนี้ อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย โครโมโซมใช่ไหมคะ โครโมโซมก็จะอยู่ในนิวเคลียสนั่นเองนะคะ คำตอบข้อนี้ 2 นะคะ ต่อไปข้อ 31 31 ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 แม่เป็นผู้กำหนดเพศของลูกนะคะ จริงๆ แล้วโครโมโซมของเรามีกี่คู่แล้วนะ 23 คู่ใช่ไหมคะ คู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 22 คือโครโมโซม อันนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะโครโมโซมนะคะ โครโมโซมของเรามีหน้าตาแบบนี้ มีเกิน 46 ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ น้อยกว่าได้ไหม รูปร่างเปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่เป็นปาท่องโก๋อ่ะ แต่เป็นขนมจีบแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นผู้ชาย ต้องมีโครโมโซมคู่สุดท้าย เมื่อกี้บอกว่าของคนเราต้องมี 23 คู่ 1 2 3 ใช่ไหมคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 รวมกันแล้วให้ได้ทั้งหมด 23 โดยคู่ที่ 1 ถึงคู่ 22 เนี่ย เป็นโครโมโซมร่างกายเนาะ ร่างกายเราเนาะ อย่างเช่น ผิวเราก็เป็นโครโมโซมร่างกายใช่ไหมคะ เส้นผมเป็นไหม เป็นนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นร่างกายอยู่คู่ที่ 1 ถึง 22 แต่ถ้าคู่สุดท้ายบ่งบอกว่าเพศ มีสองเพศ เพศชายกับเพศหญิงใช่ไหมคะ เรามีเพศกะเทยไหม มีไหม ถ้าในแง่ของโครโมโซมจะมีแค่สองเพศนะคะ ก็คือเพศหญิงต้องเป็นยังไง เป็น XX หรือว่า XY ถ้าเป็นผู้หญิงเป็น XX หรือว่า XY ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิง XY ใช่ไหม XX ถ้าเป็นผู้หญิง XX ถ้าเป็นผู้ชาย XY นะคะ ผู้ชาย XY ผู้หญิง XX นั่นเองนะคะ ดังนั้นเขาบอกอะไร เวลาที่พ่อกับแม่เขาจะให้กับลูก เขาจะให้สองตัวเลยไหม เขาจะให้แค่ตัวเดียวเนาะ ถ้าแม่ก็จะให้ตัว X ไป แต่ถ้าพ่อจะให้ตัว X หรือตัว Y นะคะ ดังนั้นเราจะไม่ได้รับ XY จากพ่อ XX จากแม่ทั้งสองตัว เราจะต้องได้รับแค่ตัวเดียวนะคะ ต้องรับตัวเดียว เสร็จทีนี้ ถ้าแม่เนี่ย แม่ให้ตัวไหน ตัว X1 หรือ X2 แล้วแต่เลย แม่จะให้ตัว X ที่ 1 หรือ X ที่ 2 ก็ได้ เพราะอะไร เพราะมันเหมือนกันนะคะ ส่วนพ่อ พ่อให้ตัว X หรือตัว Y ก็แล้วแต่ ดังนั้นถ้าพ่อให้ตัว X ลูกเกิดมาเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิง ผู้หญิงนะคะ ถ้าพ่อให้ตัว Y เป็นอะไร เป็นผู้ชายนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อ 31 เขาบอกว่า แม่เป็นผู้กำหนดเพศของลูกใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะใครกำหนดเพศ พ่อ แล้วแต่พ่อจะให้ X หรือว่าให้ Y ใช่ไหม ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ 2 ข้อ 2 เขาบอกว่าอะไร คนมีโครโมโซมเท่ากับ 23 คู่ใช่ไหม ใช่นะคะ และต่อไปข้อที่ 3 ฝาแฝดเหมือน เกิดจากอสุจิหนึ่งตัวรวมกับไข่สองใบใช่ไหม ต้องแค่อย่างละหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปอันที่ 4 ลักษณะการห่อลิ้นไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมใช่ไหม ถ่ายทอดใช่ไหมคะ อย่างน้อยใครที่ห่อลิ้นได้ ครอบครัวของเราก็ต้องมีคนที่ห่อลิ้นได้นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ตัวต่อไป รู้จักคำว่า GMO ไหม GMO อันเนี้ย ข้อ 34 รู้จักไหมคะ GMO รู้จักไหม ไม่รู้จัก GMO เนี่ยเป็นสิ่งที่ตัดต่อโดยมนุษย์เป็นคนทำ เคยเห็นมะเขือเทศไหม เคยเห็นมะเขือเทศ เคยแล้วใช่ไหม มะเขือเทศใช่ไหมคะ มะเขือเทศเขาเดี๋ยวนี้เขาจะมีมะเขือเทศ GMO หรือขนมบางยี่ห้อเนาะ ขนมที่เป็นมันฝรั่งอะค่ะ เขาจะเขียนเลยนะว่าเป็นมันฝรั่ง GMO ดังนั้น GMO ก็คือมนุษย์ได้ตกแต่งให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งความปลอดภัยมนุษย์สร้างมาก็ยังไม่ได้ 100% ส่วนใหญ่ก็ 99.99% ดังนั้นใครที่อยากจะกินของ GMO ก็ต้องระวัง แล้วแต่แต่ละคนเนาะ ว่าโอเคไหมนะคะ เสร็จทีนี้พืช GMO ให้รู้ก็พอนะคะว่าเป็นพืชที่ตัดแต่งพันธุกรรมนั่นเองนะคะ ก็จบแล้วสำหรับข้อสอบเนาะ